สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการขับ Grab Car ครับ ซึ่งจะมาพูดแบบให้เข้าใจว่าวันหนึ่งเนี่ยตั้งแต่เริ่มเข้ารถมาเนี่ยเราทำยังไงบ้างจนถึงสุดท้ายครับว่าเราได้เงินยังไงแล้ววันนี้จะลองมาขับดูนี่เป็นวันแรกครับผมที่ลองมาขับ Grab Car นะครับ ก็จะลองดูครับเพราะว่าเป็นงานอิสระผมชอบตรงที่เป็นงานอิสระนะครับแล้วผมจะเอาเป้าสัก500หรือ1,000ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับในเมืองเล็กๆ เมืองนี้ <laughs> ซึ่งเป็นไปได้ยากแต่ว่าผมก็จะลองทำดูนะครับ ใครอยากได้เป็นรายได้เสริม ผมก็คิดว่าน่าจะโอเคนะเพราะว่ามันสามารถเปิดปิดแอปได้ตลอดเวลาเลยครับ ผมชอบตรงนี้เลยคือมันเปิดปิดแอปได้ตลอดเวลาโอเคครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวยังไงจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับผมว่า 1 วันเนี่ยของ Grab Car ทำยังไงบ้าง ได้เงินยังไงสบายไหมแบบ real ๆเลยครับสนใจที่จะสมัครเข้ามาทำตรงนี้ไปดูวิดีโอ YouTube อื่นนะครับ ช่องอื่นเขาน่าจะมีวิธีสอนครับ ผมก็ไปดูวิธีจากช่อง YouTube ทางอื่นนะครับแต่ตรงนี้ผมก็จะมาถ่ายเกี่ยวกับว่าเราขับอะไรบ้างยังไง โอเคครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ขนส่ง แต่ว่าเงียบมากครับ ไม่มีคนเลย เดี๋ยวยังไงผมก็จะถ่ายให้เรื่อยๆนะครับ ว่าตรงไหนที่เป็นข้อดีข้อเสียแล้วก็สิ่งที่เราควรจะทำนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ออเดอร์แรกของเราครับ เป็นข้อที่ผิดพลาดมากก็คือเราได้เป็น Grab Food ครับผม ซึ่งมันไม่คุ้มกับน้ำมันเพราะว่าน้ำมันแพง ก็อย่างแรกครับอย่าลืมปิด Grab Food ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่คุ้มครับ ซึ่งมันเป็นรถใหญ่มันอาจจะเปลืองน้ำมันกว่ารถมอเตอร์ไซค์ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้ผู้โดยสารมา 1 รอบแล้วนะครับผม จากห้างสรรพสินค้ามาส่งที่ด่านพรมแดน ซึ่งระยะทางประมาณ 1 กิโล 1 กิโลครึ่งกับ 2 กิโลครับ ก็ได้มาอีก 79 บาท ขั้นตอนก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็สัญลักษณ์ขึ้นเตือนเราว่ามีคนเรียกแล้วนะครับ เราก็กดตามกดแอปครับว่ารับลูกค้าแล้ว ใช่ ต่อจากนั้นเราก็กดไปที่ครับ มันจะเป็นไปที่ก็คือไปตรง Google Map ถ้าเราคนในพื้นที่เรารู้ว่าไปด่านพรมแดนไปตรงไหน เราไม่ต้องเปิด Google Map ก็ได้ครับ เราก็ขี่ไปเลย แต่ว่าถ้าเรารู้ทางแล้วมันจะประหยัดแบตไงเราไม่ต้องดู Google Map ไป พอถึงที่ปุ๊บเราก็ต้องดูในแอปว่าลูกค้าได้ผ่านแอปเลยไหมหรือว่าเป็นเงินสด ถ้าเงินสดเราก็ขอเก็บกับลูกค้าโดยการสแกน QR code หรือว่าจ่ายเป็นเงินสดก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้เราควรจะเตรียมเงินทอนมาไว้ว่างสัก100 บาทเป็นแบบเหรียญก็ได้ครับเผื่อเอาไว้อะไรแล้วก็ลืมบอกตรงที่เราต้องเติมเงินเข้าในแอปด้วยมันผมคิดอันนี้คือผมก็ถามเพื่อนมาอีกทีหนึ่งเพื่อนก็เคยขับประมาณ 1,000 บาทเลยนะครับ เพราะว่าเผื่อได้ใช้เขาในระบบเขาจะหักเงินจากตรงนั้นของเราไป โอเค วันนี้ก็ได้แค่ 1 รอบนะครับ <laughs> เพราะว่าเมืองหนองคายมันเงียบมากครับ นี่ผมอยู่ด่านพรมแดน เพิ่งไปส่งมาเมื่อกี้เลยลูกค้าเขาก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ เขาก็พูดดีอะไรดีกับเราง่ายๆสบายๆที่ผมเจอนะครับ โอเคโอเคครับเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เวลา6:30แล้วนะครับผม ซึ่งระหว่างช่วงบ่าย 3ถึง6 โมงเนี่ย ไม่มีลูกค้าเลยครับ อยู่ที่เมืองหนองคายนะครับ เพิ่งมีลูกค้าตอน6 โมงแล้วก็ให้ผมมาส่งอยู่ สถานีรถไฟ ห่างกันโดยไม่ถึงโลหนึ่งนะครับ ซึ่งยอดรวมตอนนี้ ตั้งแต่ผมออกมา 11 โมงจนถึง6 โมงเย็น6 โมง6 โมงครึ่งเพิ่งได้ 260 บาท ผมก็มานั่งรอลูกค้า ไม่รู้ว่าตรงไหนคนเยอะตรงไหนคนน้อยผมก็มานั่งหมดนะครับ ไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย สวัสดีครับวันนี้ก็ เป็นวันที่3นะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้ขับจากหนองคายแล้วมาส่งอยู่ที่ นี่ครับสนามบินอุดรธานี ใช่ๆเดี๋ยวยังไงผมจะมารายละเอียดให้ดูอีกทีนึงนะครับ ครับก็หลังจากที่ได้ไปขับแกร็บมาจริงๆนะครับ อย่างแรกเลยที่ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกเลยก็คือเราต้องเปิดระบบ เป็นออนไลน์ใช่เพื่อจะรับลูกค้า ซึ่งผมแนะนำว่าเปิดรับเองจะก็ดีกว่านะครับเอาถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆอ่ะผมว่าเปิดรับเองน่าจะดีกว่า แต่ถ้าเมืองเล็กๆแล้วมันออเดอร์น้อยๆอย่างเงี้ยผมว่าเปิดแบบอัตโนมัติน่าจะดีกว่าครับ ต่อไปจากนั้นเราเปิดแอปปุ๊บมีลูกค้ามา มันจะขึ้นเตือนว่าให้เราเนี่ย รับงานตรงนี้นะ ใช่ก็จะมีสถานที่ที่เราต้องไปรับลูกค้าครับ แล้วก็สถานที่ที่เราต้องไปส่งก็แค่นั้น มันก็จะมีปุ่มให้เรากดไปตรงแผนที่ใช่แล้วก็ขี่ตามแผนที่ไปเลยตามโทรศัพท์เราอะไรอย่างนี้ ส่งลูกค้าเสร็จปุ๊บ เราก็กดว่าเราส่งลูกค้า ให้เราดูก่อนครับว่าเขาจ่ายผ่าน GrabPay หรือยังแล้วก็ ถ้าจะจ่ายเป็นเงินสดก็จะขึ้นว่าเงินสดครับ แล้วเราก็ไม่ต้องเก็บเงินลูกค้าเรากดยืนยันจบการที่2คือจ่ายเงินสด บางคนก็จ่ายเป็นเงินสดมาเลย บางคนก็อยากสแกนแค่นี้แหละครับ คือเสร็จละภารกิจ ถ้ารายได้ดีไหม ผมแนะนำว่าเมืองใหญ่ๆเนี่ย ควรขับเลยครับ ถ้าอยากได้รายได้เสริม แล้วก็เป็นงานที่อิสระไม่ต้องอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องตากแดดด้วย และคิดว่าออเดอร์น่าจะเข้าตลอดแต่อันนี้คือเมืองของผมเป็นเมืองหนองคายมันเมืองเล็กครับ ผมไม่แนะนำเลยแล้วกัน ไม่แนะนำให้ขับในเมืองที่เล็กๆเมืองที่มันเงียบอะครับเข้าใจลงไหมครับคือมันไม่ได้เมืองที่มีห้างใหญ่ๆก็เลยไม่ค่อยแนะนำก็สำหรับเมืองเล็กๆใช่ ไม่แนะนำดีกว่า แต่เมืองใหญ่ๆทำเป็นรายได้เสริมจะดีครับ คือทำให้เป็นรายได้เสริมจะดีกว่าวันนั้นผมก็ลองขับดูก็คือผมไม่อันนี้ผมแบบลองขับแบบ ไม่ได้กดดันตัวเองอะครับ คือไม่ได้แบบพยายามจนเกินไป ผมก็ตื่น 10 โมงบ่าย 1บ่าย 2ผมก็ขับก็พอ แบบถึงเย็นก็เลิกหรือว่าอยากลองดูว่าช่วงไหนคนเยอะผมก็ไปขับ จนสัก3-4 ทุ่มอะไรเงี้ยก็ลองดูไปเรื่อยๆครับแต่รู้สึกว่าเมืองเล็กไม่คุ้มไม่คุ้มเลยครับไม่คุ้มกับเงินที่เขาหักกับเราน้ำมันค่าซ่อมบำรุงเราก็ควรที่จะแบ่งเงินไว้ในส่วนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เงินมันแค่ค่าน้ำมันผมก็ยังเติมน้ำมันมาเพื่อหาเงินเติมน้ำมันค่าน้ำมันคืนอะไรเงี้ยครับสำหรับเมืองเล็กผมไม่แนะนำเลยเลยว่ะโอเคครับก็ไม่มีอะไรมากครับการขับแกร็บผมแนะนำว่าให้ทำเป็นรายได้เสริมน่าจะดีกว่าการคิดว่าเราอยากออกงานประจำมาทำขับแบบจริงจัง ได้น่าจะได้ดีกว่าหรือว่าเผลอๆก็โอ้โหแต่เยอะผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ ผมว่าไม่ค่อย work อะไรครับแต่มันก็สนุกดีนะครับผมว่ามันได้แบบคุยกับคนได้อะไรต้องลองครับต้องลองทำดูแต่ก็แนะนำว่าดีดีอยู่นะครับถ้าเมืองใหญ่ๆแบบลูกค้าเยอะอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับเกี่ยวกับการขับแกร็บถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ